เมื่อก่อนสภาพพื้นที่เนี่ยจะเป็นการใช้ประปาหมู่บ้านนะครับถ้าเกิดฝนตกต้องตามฤดูกาลเนี่ยน้ำที่อ่างเก็บน้ำของแต่ละหมู่บ้านเนี่ยก็จะสามารถใช้ได้หนึ่งปีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าแล้งติดต่อกันสองปีเนี่ยทางเทศบาลเนี่ยก็จะส่งน้ำจากประปาใหญ่ที่อยู่ตรงที่เทศบาลเนี่ยขึ้นมาแต่ละหมู่ซึ่งมันก็ไม่เพียงพอเพราะว่าการผลิตประปาของเทศบาลเนี่ยก็มีการจำกัดนะครับโครงการนี้ก็เริ่มต้นจากเทศบาลเนี่ยได้ประสานงานไปทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับสำรวจเพื่อหาแหล่งน้ำนะครับใช้เกี่ยวกับธรณีวิทยามาสำรวจจนถึงมาเจอที่นี่ครับก็เลยได้การเจาะสำรวจหลังจากโครงการแล้วเสร็จเนี่ยทางเทศบาลเนี่ยต่อเชื่อมท่อระหว่างประปาบาดาลกับท่อเก่าเดิมที่เรามีนะครับเพื่อจะส่งน้ำย้อนกลับไปแต่ละหมู่ครับก็โซนบนเนี่ยประมาณห้าหมู่บ้านนะครับแล้วก็มีครัวเรือนที่ได้รับประโยชน์เนี่ยประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย ครัวเรือนนะครับสำหรับตู้น้ำดื่มนะครับที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้จัดตั้งให้เป็นน้ำดื่มที่มีระบบกรอง อาร์ โอ อย่างดีเนี่ยทางเทศบาลก็ให้ชาวบ้านเนี่ยมากดได้ตามเวลานะครับช่วงเช้าช่วงบ่ายเพื่อว่าให้การกระจายนะแล้วก็เราให้ลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนแล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยที่จะจัดสรรปันส่วนให้แต่ละบุคคลที่มาเนี่ยให้ได้ไปพร้อมเพรียงกันเพราะว่ามันมันเกิดปัญหาว่าบางคนมาแล้วไม่ได้เนี่ยฉะนั้นเราก็เลยพยายามจัดสรรปันส่วนเพื่อให้แต่ละคนที่มาเนี่ยได้เพราะว่าการผลิตน้ำเนี่ยมันมีข้อจำกัดของมันที่ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหลือน้ำดื่มได้เท่าไหร่ฉะนั้นเราก็ต้องบริหารจัดการให้ทุกคนที่มาเนี่ยได้ครับแล้วก็ส่วนงวงช้างเนี่ยแต่ละจุดเนี่ยเทศบาลเนี่ยก็เน้นจะไปเอาน้ำไปแจกบางส่วนที่น้ำไม่ถึงอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเกิดอยู่ตามจุดที่อยู่ตามหมู่บ้านเนี่ยก็ชาวบ้านเนี่ยก็เอาไปไปใช้บ้างซึ่งก็ได้ประโยชน์นะครับเพราะว่าเอ่อหนึ่งชาวบ้านไม่ต้องไปเสียค่าสูบค่าอะไรนะครับในเรื่องส่วนนี้ทางเทศบาลก็ยังดูแลเรื่องค่าน้ำค่าไฟอยู่ครับผม
เมื่อก่อนซื้อน้ำกินครับถังละสิบบาท แล้วก็ในหมู่บ้านมีก็ไปกรอกเอาในหมู่บ้าน ก็มีมาแล้วก็คือมาเอาที่นี่ครับ บางทีก็มาอาทิตย์มาครั้งหนึ่งครับก็ใช้ อุปโภคบริโภคครับ ก็สะอาดอยู่ครับ เพราะว่าดูแล้วไม่มีตะไคร่ไม่มีอะไรครับ
ที่บ้านปกติก็คือเรามีน้ำประปาซึ่งมันทานไม่ได้อะค่ะแล้วเราต้องซื้อน้ำบ่อยๆที่บ้านมีสมาชิกในครัวเรือนหลายคนมีทั้งผู้สูงอายุแล้วก็มีเด็กด้วยนะคะตรงนี้มีเปิดใช้บริการน้ำเราก็เลยมาใช้บริการตรงนี้มันก็จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนเราได้อีกนะคะแล้วก็ได้ดื่มน้ำที่มีรสชาติอร่อยแล้วก็มีประโยชน์ด้วยอะค่ะมาทานที่นี่ก็ดีค่ะ
ของของเราเนี่ยเราประกาศเป็นเทพบัญญัตินะครับประปาบาดาลนะครับหน่วยละหกบาทให้หมู่บ้านไปแล้วก็หมู่บ้านเนี่ยเมื่อรับจากเรามีมิเตอร์ไปเนี่ยก็ไปบริหารจัดการเองแต่ละหมู่บ้านเพราะว่าเป็นประปาหมู่บ้านเป็นข้อตกลงของกลุ่มผู้ใช้น้ำในแต่ละหมู่บ้านนะครับในการบริหารจัดการจริงๆเนี่ยทางเทศบาลก็ต้องต้องรับภาระอยู่นะครับแต่ว่าเกิดด้วยคำว่าเทศบาลเนี่ยเป็นหน่วยงานที่ดูแลพี่น้องประชาชนไม่ใช่หน่วยงานที่แสวงหาผลกำไรจากพี่น้องประชาชนฉะนั้นทางเทศบาลเดินไปได้นะครับแล้วหมู่บ้านอยู่ได้เนี่ยเราก็ยินดีนะครับ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้เลยครับ ที่ท่านในหลวงรัชกาลที่สิบเนี่ยพระราชทานโครงการน้ำบาดาลอันเนื่องมาจากพระราชดำริมาให้กับคนในตำบลห้วยกระเจา ซึ่งตำบลห้วยกระเจาเนี่ยได้สองจุดเลยนะครับ ทั้งหมู่สิบเก้าบ้านทุ่งคูณและหมู่สิบสองบ้านพยอมงาม มีน้ำกินน้ำใช้อย่างไม่ขาดแคลน มีความสุขในทุกๆวันเลยนะครับ เพราะว่าน้ำเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญของชีวิตของคนจริงๆนะครับ และสุดท้ายนี้ผมขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน